เอาละฮะกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะฮะยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม One Punch Man The Strongest กันอีกแล้วนะครับผมซึ่งวันนี้เนี่ยผมจะมาทำการนะครับสอนนะครับเล่นนะครับผมและก็วิธีใส่ของนะครับตัวจักรพรรดิเด็กนั่นเองนะครับบอกได้เลยนะครับว่าจักรพรรดิเด็กเนี่ยเป็นหนึ่งตัวนะครับที่คุณประโยชน์เนี่ยเหลือล้นมากๆต้องมีเก็บไว้สักคนหนึ่งนะครับยิ่งในช่วงที่ เพิ่มอัตรา rate drop เนี่ยจักรพรรดิเด็กในการสุ่มตอนนี้อยู่นะครับผมขอบอกเลยว่าแนะนำให้สุ่มเก็บกันเอาไว้นะฮะ <laughs> บอกได้เลยว่าตัวเดียวเนี่ยเอาอยู่นะครับผมสามารถช่วยทั้งทีมได้แบบประโยชน์มากโขเลยนะครับนี่วันนี้เนี่ยเราเฉลยตั้งต้นคลิปเลยไม่ต้องมานั่งถ่ายกันแล้วนะว่าวันนี้จะเป็นตัวอะไรนะครับนี่เลยครับ ตามเทรนหน่อยนะครับช่วงนี้เป็นสุ่มจักรพรรดิเด็กนะผมก็เลยเอาจักรพรรดิเด็กมารีวิวให้เลยนะครับสำหรับคนที่หาแนวทางการปั้นอยู่นะฮะโอเคมาดูในส่วนของตัวจักรพรรดิเด็กกันดีกว่านะครับ skill เนี่ยต้องเรียกได้ว่ามีประโยชน์สุดๆนะครับเพราะว่าตัวจักรพรรดิเด็กเนี่ยมันสามารถตัวเดียวนะครับสามารถแทนได้ทั้งจีนอสและมูเมงได้เลยนะครับในช่วงเริ่มต้นเกมเนี่ยหลายๆคนจะเห็นตัวมูเมงกับจีนอสกันเยอะมากๆใช่ไหมครับอยู่ในทีมเดียวกันอะไรพวกนี้เพราะว่าจีนอสเนี่ย core หลักเนี่ยมันจะช่วยนะครับนี่เดี๋ยวผมเข้าให้ดูปุ๊บ จีนอสเนี่ย core มันเนี่ยเมื่อตัวละครฝ่ายตนนับขึ้นกระหน่ำเนี่ยจะได้รับพลังงาน2จุดนะครับพลังงานเนี่ยก็คือเอาไว้ใช้ให้ทีมเราเนี่ยใช้ ulti ได้เยอะๆนะครับผมแล้วตัวจีนอสเนี่ยมันต้องไปสัมพันธ์กับมูเมงนะครับเพราะว่ามูเมงเนี่ยจะเพิ่มอัตราของการเนี่ยครับผม อัตราของการกระหน่ำนะครับให้ทีมเรานะครับนี่เดี๋ยวผมเข้าให้ดูนะฮะ ดูนะครับนี่มูเมงนะครับผมมูเมงเนี่ย ulti ของมันเนี่ยทำให้เพื่อนในทีมฝ่ายตนนะครับ1รายเข้าสู่สถานะกระหน่ำ1รอบนะครับเข้าสู่สถานะกระหน่ำ1รอบก็ไปเข้ากับ concept ของ core หลักของจีนอสนะครับนี่ปุ๊บมันต้องใช้2ตัวคู่กันนะครับจีนอสกับมูเมงนะครับถ้าใครยังไม่มีจักรพรรดิเด็กหรือไม่มีตัว core หลักที่ skill ดีๆนะครับนี่เห็นไหมพอกระหน่ำปุ๊บฝั่งเราเนี่ยก็จะได้รับพลังงาน2จุดสามารถใช้ ulti ทันทีได้ฟรี1ตัวเลยนะครับผมสำหรับตัวที่ damage หนักๆที่จะไว้ตีทีมฝั่งตรงข้ามนะครับก็ต้องใช้2ตัวนี้เพื่อ support ขึ้นมานะครับผมแต่ว่าจักรพรรดิเด็กเนี่ยมันดีกว่าพวกนี้ยังไงนะครับ มันดีกว่าตรงที่ว่ามันใส่แค่ตัวเดียวเนี่ยสามารถประหยัดพื้นที่ได้เลยนะครับ2ตัวนะครับใส่ตัวเดียวแล้วมีที่ว่างเอาตัวอื่นเข้ามาเสริมหรือตัว damage หรือตัวแทงเข้ามาเสริมได้เพิ่มอีก1ตัวฟรีๆนะครับผมนี่เดี๋ยวผมจะอ่านให้ดูนะครับเห็นไหม เมื่อในทีมนะครับแต่ละรายที่ติดคีนะครับผมจะเพิ่มพลังงาน2จุดทันทีนะครับ ก็คือแทนเพิ่มพลังงานของ จีนอส ไปเลยนะครับตัด จีนอส ทิ้งไปเลยไม่แทบไม่ต้องใช้เลยนะครับแล้วก็ในรอบแรกเนี่ย damage ulti ของฝ่ายเรานะครับผมจะเพิ่มขึ้น 30% อีกด้วยนะครับก็แบบ แรงแล้วแรงอีกอ่ะคิดดูนะฮะ <laughs> แบบโอ้โหไม่น่าเชื่อนะครับคือแรงอ่ะแรงเลยอ่ะแล้วก็มีในส่วนของ skill passive อีกนะครับนี่ทุกครั้งที่จักรพรรดิเด็กนะครับเคลื่อนไหวนะครับเพื่อนในทีมแถวเดียวกันเนี่ยจะเข้าสู่สถานะกระหน่ำ1รอบนะครับ damage สูงเพิ่มขึ้นนะครับผม 30% นะครับเห็นไหมก็จะเป็นในส่วนของ skill มูเมงให้ด้วยนะครับมูเมงเนี่ยจะต้องใส่ skill นะครับแต่นี้เป็น passive เลยนะครับถ้าจักรพรรดิเด็กเคลื่อนไหวนะครับก็คือแนะนำนะครับให้ตัวจักรพรรดิเด็กเนี่ยตีตัวแรกนะครับผมพอตีตัวแรกเนี่ยถ้าเพื่อนติดคีหรือตัวจักรพรรดิเด็กเองเนี่ยติดคีเนี่ยก็จะเพิ่มพลังงานด้วย2จุดทำให้ตัวต่อไปที่ตีเนี่ยส่วนมากแล้วเนี่ยจะเอาเป็นตัว damage นะครับเช่นพวกอะตอมิกทัตซึมากิโกลเด้นบอลหรือตัวตีเดี่ยวๆแรงๆอะไรก็แล้วแต่ทุกคนจัดทีมยังไงนะครับผม ก็จะเอาไว้เป็นตัว2หรือตัว3อะไรประมาณนี้นะครับผมต่อจากจักรพรรดิเด็กนะครับก็จะได้พลังงานมาทำให้ใช้ ulti ได้นะครับแล้วพอจักรพรรดิเด็กเนี่ยตัวแรกใช่ไหมครับใส่กระหน่ำแล้วเนี่ยเคลื่อนไหวแล้วเนี่ยมันก็จะติดสถานะกระหน่ำนะครับให้เพื่อนในทีมตีแรงขึ้นอีกนะครับผมนี่ตรงนี้นะก็สอดคล้องกันทั้ง2 skill เลยนะครับตัวเดียวเนี่ยสามารถประหยัดไปถึง2ช่องเลยนะครับในการใส่ตัวละครนะครับผม เนี่ยมันเป็นข้อดีอย่างนี้นะครับสำหรับจักรพรรดิเด็กนะฮะแล้วก็มาดู skill ulti นะครับ skill ulti เนี่ยจะโจมตีต่อเนื่องนะครับ5ครั้งนะครับต่อศัตรูทุกรายทั้งแนวนอน สร้าง damage 130% นะครับผม มีโอกาส 50% นะครับทำให้เป้าหมายหลักติด stun ด้วยนะครับ1รอบนะครับอันนี้ก็ดีมากๆนะครับถ้าเกิดไปติด stun แบบพวกตัวตีแรงๆฝั่งตรงข้ามหรือพวกตัว CC ตัว เขาเรียกว่าอะไรตัว damage หนักๆตัว skill แปลกๆหรือตัว skill debuff อะไรพวกนี้เนี่ยก็จะค่อนข้างได้เปรียบนะครับเพราะว่ามันติด stun ปุ๊บฝ่ายตรงข้ามก็จะไม่สามารถเคลื่อนไหวหรือทำอะไรเราได้1 turn นะครับผมเนี่ยแล้วถ้าเมื่อติด critical อีกด้วยนะครับผมจะเพิ่มบทขยี้นะครับ2รอบนะครับผมเห็นไหมจักรพรรดิเด็กนี่ตีแรงด้วยนะครับไม่ใช่ว่าแค่ buff ดีอย่างเดียวนะพอดีอย่างเดียวตีแรงอีกด้วยนะครับผมต้องบอกเลยเป็นอีกหนึ่งตัวที่เอาไว้ใช้เป็นตัว damage ในทีมได้อีกหนึ่งตัวเลยนะครับผม นี่แล้วก็ skill ทั่วไปเนี่ยก็เป็นโจมตีรายเดี่ยวนะครับสร้างความเสียหายพลังโจมตี 120% นะครับก็ประมาณนี้นะครับผมส่วนการจัดทีมเนี่ยจักรพรรดิเด็กเนี่ยผมแนะนำนะครับถ้าไม่รู้จะจัดทีมยังไงนะแนะนำให้ความไวของจักรพรรดิเด็กเนี่ยไวที่สุดในทีมนะครับผมเพื่อที่จะได้เปิดก่อนนะครับเพื่อที่จะได้เผื่อแบบโอกาสติด critical มาเนี่ยก็ได้พลังงานไป2จุดนะครับผมแล้วก็ทำให้เพื่อนในทีมฝ่ายเดียวกันเนี่ย เกิดสถานะกระหน่ำด้วยนะครับคือเพื่อนในแถวเดียวกันเนี่ยคือยังไงครับอันนี้เดี๋ยวผมจะจำลองให้ดูเลยนะครับผมการจัดทีมนะครับ เนี่ยสมมุติจักรพรรดิเด็กอยู่ตรงนี้ใช่ไหมครับเพื่อนในแถวเดียวกันเนี่ยก็คือเนี่ยเป็นแถวแนวนี้นะครับผมเนี่ยแถวแนวนี้นะครับหรือว่าก็จะเป็นแถวของ Golden Ball นะครับกับ Atomic นะครับผมที่จะได้ skill ที่จะได้สถานะกระหน่ำไปนะครับแต่ว่าถ้าจักรพรรดิเด็กอยู่ตรงนี้ล่ะก็จะเป็นในส่วนของโบลอนนะครับกับทัตสึมากินะครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการจัดแถวนะพอจักรพรรดิเด็กตีลายที่1ปุ๊บอะตอมิกกับ Golden Ball เนี่ยก็ได้สถานะกระหน่ำนะครับผมแล้วก็จะทำให้ ulti เนี่ยตีแรงขึ้นด้วยนะครับในรอบแรกนะครับผมแล้วก็ได้ใช้ ulti ด้วย ประมาณนี้ในการจัดทีมเล่นๆนะครับผม แนวทางนะฮะก็แนะนำนะครับให้จักรพรรดิเด็กเนี่ยเป็นตัวตีตัวแรกนะครับผมแล้วตัวที่2ตัวที่3หรือตัวอะไรเนี่ยก็แล้วแต่เรานะครับแล้วแต่จะจัดเป็นตัว damage ตัว tank หรือตัว skill อะไรก็แล้วแต่นะในส่วนของตรงนี้เนี่ย ส่วนเรื่องของการใส่เซตอุปกรณ์นะครับผมการใส่เซตอุปกรณ์เนี่ยของตัวจักรพรรดิเด็กนะครับผมแนะนำนะครับให้ใส่เป็นอัศวินนะครับหรือนักดาบก็ได้นะครับเพราะว่าทุกๆการโจมตีศัตรู1รายเนี่ยมันจะสร้าง damage bonus ให้กับเป้าหมายเพิ่ม 10% มากสุด3ชั้นนะครับเป้าหมายหลักเนี่ยจะได้รับ damage bonus เป็นเท่าตัวนะเป้าหมายหลักคืออะไรก็คือสมมุติมันมี skill เนี่ยโดน3ตัวหรือทั้งทีมใช่ไหมครับไอตัวไหนที่เราคลิกเนี่ยตัวนั้นเนี่ยจะโดนหนักที่สุดนะครับผม ประมาณนี้นะครับผมแล้วก็โดน3ตัวขึ้นไปเนี่ยมันจะเพิ่มขั้นละ 10% นะครับก็คือถ้า skill หมู่หรือไอ้พวกนี้ตั้งแต่3ตัวขึ้นไปเนี่ยโดนแน่ๆแล้ว 30% นะครับเพิ่มความแรงเข้าไปเนี่ยและจักรพรรดิเด็กเนี่ยก็โจมตีเป็นหมู่ด้วยนะครับก็เลยแนะนำนะครับเซตแรกเนี่ยใส่เป็นอัศวินหรือนักดาบก็ได้นะฮะแล้วก็เซตต่อไปในที่ผมแนะนำคร่าวๆนะอันนี้ผมแนะนำคร่าวๆนะครับสามารถไปปรับใช้ได้หมดเลยนะครับแล้วแต่ใครจะใส่เซตไหนก็ได้นะครับผม เซตต่อไปเนี่ยก็จะเป็นพวกเซตนักรบนะครับเพิ่มพลังโจมตีก็ได้นะครับเพราะอย่างที่ผมบอกนะครับจักรพรรดิเด็กนี่ก็ตีแรงเหมือนกันนะครับผมอย่ามองข้ามนะครับแล้วแต่ใครจะเล่นสายไหนนะครับหรือว่าจะติด critical เนี่ยจะเพิ่ม damage ทันที 15% ก็ได้นะครับผมสำหรับเซตของนักโทษนะครับหรือใครอยากให้อึดหน่อยอ่ะเพราะว่ามัน buff ดีนะครับอยากให้อึดหน่อยก็ใส่เซตต่อสู้เข้าไปนะครับเพิ่มค่า HP ตัวเอง 10% นะครับผมก็ประมาณนี้นะครับหรือว่าเนี่ยอย่างที่ผมบอกนะอยากให้มันเป็นตัวเปิดไวๆนะครับเพิ่มความเร็วตนเองนะครับ 10% ก็เป็นเซตของ ตัวของนักบวชนะครับผมนี่ไม่มีผิดไม่มีถูกนะครับสำหรับการใส่เซตนะครับผมใส่ได้หมดเลยนะครับนักบวชก็ได้นะครับถ้าแบบอยากให้มันเร็วอ่ะเร็วกว่าคนอื่นเขาอ่ะเร็วยังไงแบบ The Fast เรียกพี่อ่ะ <laughs> เนี่ยเราก็สามารถใส่เข้าไปได้นะเพิ่มความเร็ว 10% นะครับผม มันจะไวกว่านะครับอย่างสมมุติเนี่ยความไวอยู่ที่200บวกเท่ากันใช่ไหมครับแต่พอใส่นี้ 10% เนี่ยมันเพิ่มไปอีกเท่าไหร่อ่ะอย่าง100นะก็เพิ่มไปอีก10นะครับ200ก็เพิ่มไปอีก20เลยนะครับผมก็ค่อนข้างมีประโยชน์เลยนะฮะเนี่ยก็ประมาณนี้นะครับสำหรับตัวจักรพรรดิเด็กเนี่ยส่วนเซิร์ฟนอกเนี่ยถ้าบางคนถามนะพี่เราเซิร์ฟนอกเขายังเล่นกันอยู่หรือเปล่าไอตัวจักรพรรดิเด็กเนี่ยนะครับผม ก็ต้องบอกนะครับว่าเซิร์ฟนอกเนี่ยถ้าแบบพวกพลังสูงๆจริงๆเนี่ยไม่ค่อยเห็นนะครับผมสำหรับตัวจักรพรรดิเด็กนะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าใน patch ใหม่ๆเนี่ยหรืออัปเดตใหม่ๆเนี่ยที่ตัวอื่นจะเข้ามาเนี่ยบางตัวเนี่ย core มันดีกว่านะครับบางคนเน้นตีแรงเน้นตีอะไรตัวมันก็จะค่อนข้างครบครันกว่านะแต่จักรพรรดิเด็กเนี่ยเป็นตัวที่ครบเครื่องนะในช่วงแรกๆนะก็สามารถปั้นได้ยาวอยู่ในระยะหนึ่งนะครับผมแล้วค่อยๆเอาตัวอื่นเข้ามาเติมก็ได้นะเติมจนครบหมดแล้วไม่รู้จะเติมอะไรนะครับถ้ามันมีตัวที่มีประโยชน์กว่าคอหลักมันดีกว่าเนี่ยเขาก็จะเปลี่ยนจักรพรรดิเด็กออกนะประมาณนี้นะฮะส่วนผมเนี่ยมี tank top อีก1ตัวนะครับจริงๆเนี่ยอยากใส่แทงเพิ่มเป็นอีก1ตัวเป็น2ตัวนะครับผมระหว่างด้วงกับ tank top เนี่ยผมกำลังคิดอยู่เพราะว่าอาจจะเอาทัตสึมากิออกนะครับเพราะว่าเศษเนี่ยหายากเหลือเกินนะ <laughs> ปั้นมาตั้งนานแล้วทัตสึมากิผมเนี่ยยัง2ดาวอยู่เลยครับตัวอื่นไป 4-5 ดาวหมดแล้วนะครับผมจักรพรรดิเด็กกับราชาทะเลลึกเนี่ยมาทีหลังเนี่ยไป4ดาวแล้วนะ 3-4 ดาวแล้วทัตสึมากิผมยัง2ดาวอยู่เลยนะฮะ <laughs> ช่างเศร้าใจจริงๆครับเนี่ยก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับการปั้นตัวจักรพรรดิเด็กนะแนวทางรีวิวการเล่นและการใส่ของนะครับโอเคสำหรับวันนี้นะครับใครที่ชอบนะครับก็ฝากกดไลค์กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยสำหรับวันนี้สวัสดีครับ